สวัสดีค่ะ พบกับลูกคุณหนู ยู เค นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยนะ เครื่องซักผ้าเสียค่ะ โอ้แม่เจ้านะคะ เวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ค่ะนะคะ อยู่อังกฤษเนี่ยปกติเขาก็จะซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้ากัน แต่วันนี้เนี่ยบ้านเราเครื่องซักผ้าเสียเลยจะต้องซักมือค่ะ <laughs> ข้างนอกก็ลมแรงนะคะ เชฟทอมก็ชวนแชมมาซักผ้าด้วยมือ น้ำยาซักผ้าค่ะนะคะ แล้วก็ถัง ซึ่งมันไม่ใช่ถังซักผ้าแบบบ้านเราเลย เป็นถัง ถังใส่เบียร์เนาะ นะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปนะ
Yeah.
เรียบร้อยแล้วค่ะ ไป Dirty clothes ไป เดี๋ยวยกออกไปข้างนอกกัน ซักผ้านะคะ
This one's gonna need a lot of scrubbing, maybe.
Yes อีเชฟทอมมันซักผ้าด้วยมือไม่เป็น แชมต้องซัก เป็นสาวชนบท ใส่ลงไป ยังไม่ใช่เดือ
Yeah.
โอเค ชุดทำงานเชฟทอมมัน ลมแรงมากค่ะวันนี้ที่อังกฤษ แดดเดิดไม่มีเลย ให้ดู นี่นะคะ สภาพให้เห็น เห็นไหมเมฆคลึ้มมาเชียวซักผ้าให้ยีเชฟค่ะ ชุดทำงาน <laughs> รวมด้วยช่วยกัน เดี๋ยวไม่มีใส่ไปทำงานนะคะ You have to do what is it? Or you can spin it. Oh, foot. You can use the foot to stand on it, but
Yeah.
that's how they do it. Look, how dirty is it, your clothes here?
<laughs> Wow.
There's my work clothes. Clean them out and clean them out with the water.
Yeah. Up.
Where's the little water gone?
Up, throw it.
Oh.
ลมแรงสุดๆอ่ะ ดูสิ
No, I can do this one.
Yeah, I I can use that.
Outside.
ใช้ทุกอย่างเลย มา เชฟซักน้ำสอง
What?
ซักน้ำสอง
What's that hang?
เพลงนี้มา กับสายลมบาง จากใจก้นปากของฉัน น้ำยาปรับผ้านุ่ม <laughs> conditioner กางเกงใน เกงในเชฟทอม <laughs> ซักผ้านวมค่ะ ขี้ติดตูด
Thank you, baby.
ไม่มีล้อเล่นค่ะกางเกงในเชฟทอม
I've left plenty of yours to be fair.
กางเกงในเชฟทอมค่ะเราขายเราประมูลค่ะ
Don't show that on YouTube. Right. Is that clean?
เนี่ย ดูนะคะโอ้โหลมแรงสุดๆ เห็นไหม ลมแรงมาก เซ็งสุดๆ <laughs> เวลาที่เครื่องซักผ้าเสียเนี่ย เป็นครั้งแรกค่ะกับการที่เครื่องซักผ้าเสียปกติก็ใช้งานได้อยู่แต่ว่า วันนี้ไม่รู้อีท่าไหนเครื่องซักผ้าเสียเรา เลยต้องซักมือกัน ไม่เป็นไรพ่อไม่อยู่ด้วยเหลือแต่เราสองคน โอ้ เชฟทอมมันทำถังแตก เห็นปะ นึกแล้วว่าทำไมน้ำมันเฉอะแฉะตรงนี้ กดแรงฝรั่งอย่างเงี้ย ไม่เคยซักผ้าด้วยมือ เป็นคนไทยเราเนี่ยนะคะสมัยก่อนเด็กๆโอ้โหแชมซักผ้าด้วยมือไม่มีหรอกเครื่องซักผ้าเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยเครื่องซักผ้าเนี่ยมามีตอนที่ตอนโตแล้ว มันก็จะมีบอร์ดอะเออใครเคยใช้บ้างบอร์ดไม้อะ wooden board we used to have wooden board เอาผ้าไปตากกันปะ
So heavy, baby.
หนักมาก หนัก very heavy หนัก
Got water.
<laughs> เอาไปตากกันข้างนอกตากไม่ได้ต้องตากข้างในบ้าน
Jesus, it's like a brick.
Oh my god, careful, you're gonna break the floor.
There's his new foot.
You broke it.
He's, he's just got a new foot and one, and one ear.
เชฟทอม มัน เชฟทอมมันทำตุ๊กตาแชมหัก ไม่ใช่ตุ๊กตาสิเวรกรรม
Three. Three. No.